Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
บ้าหลังเลย
Happy birthday to you.
กินมาเลยอ่ะ
Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.
Happy birthday to you จานไร จุ๊บจุ๊บ จานจานสุขสันต์วันแก่นะจาน
สุขสันต์วันเกิด
อย่าก้มเยอะ
สุขสันต์วันเกิดนะจาน
วันเกิดนะจาน
สวยๆเลยรวยทุกวัน ขอให้เรียนเก่งๆเรียนจบปริญญาตรี
ขอให้หายขอให้หายอื้อด้วยหายอื้อเร็วๆ
Happy birthday
เฮ้ยไม่เห็นเราเลยว่ะ
อ๋อ
จานสุขสันต์วันเกิดนะ หายอื้อเร็วๆนะคะ
เยอะนะเว้ย
อู้เดี๋ยวไฟติดหัว
ติดค้างด้วยซะ
บ๊ายบายมีความสุขนะคะ
เอโอเอโอ
เอโอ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 